เห็ดเราได้เก็บแล้วค่ะทุกคนได้เต็มตะกร้าเลยเยอะมากเข้าครัววันนี้ก็อยากจะกินยำเห็ดแซ่บๆหัดโคนเห็ดเอ้ยตัดโคนเห็ดออกหมดแล้วค่ะแล้วเราก็มีที่เหลือนะคะเก็บไปกินมันต่อไปฉีกฉีกฉีกแบบนี้เลยวันนี้รู้สึกว่าเหมือนจะป่วยนะคะคัดจมูกก็จะซอยหอมแดงใส่ลงไปด้วยแล้วก็พริกสดต้มเห็ดเลยค่ะก็จะต้มเห็ดแบบให้มันสุกๆเลยนะคะแอบบอกว่าลืมล้างค่ะแต่ไม่เป็นไรอะสะอาดแล้วน้ำตาลปี๊บใส่ลงไปเลยพริกใส่ลงไปเลยแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปด้วยค่ะคุเลงคุเลงให้น้ำตาลละลายนะคะทิ้งไว้แป๊บหนึ่งหลังจากนั้นเราก็มาหั่นมะนาวแล้วก็บีบมะนาวใส่ลงไปเลยค่ะเอาแบบเปรี้ยวๆทาดาขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้าค่ะนี่เลยนะคะใช้เป็นประจำใช้ทุกเมนูก็คือน้ำปลาร้าวังโอชาวันนี้เราจะใช้สูตรอร่อยนัวเพราะว่าเราต้องการความแบบนัวขั้นสุดโอ้โหทุกคนกลิ่นหอมมากเราต้องใส่เยอะๆว้าทุกคนแค่ดมกลิ่นก็คือนัวสุดๆใส่หอมใส่พริกที่เราหั่นลงไปเลยคุเลงคุเลงนิดนึงใส่เห็ดที่เราทิ้งไว้แป๊บหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมควันยังออกอยู่เลยคุเลงเติมพริกผงไปสักสองช้อนพริกสดอีกสักหน่อยกลัวจะไม่เผ็ดโอ้โห แบ่งใส่จานไว้ให้พ่อให้แม่สวบด้วยแล้วเราก็สวบกันเลยค่ะทุกคนโอ้โหขอบอกเลยว่าแซ่บมากปลาร้าคือนัวมากแบบนัวสุดๆ